สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูสุภาพรอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ คาบนี้ก็จะเป็นการทบทวนและเฉลยบทเรียนเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนศึกษาเนื้อหาในบทต่างๆที่เราเรียนมานะคะ เพื่อที่จะใช้สอบนะคะ แนวข้อสอบก็คือครูจะออกทุกบทที่เรียนนะคะ จะเลือกมานะคะ มาออกข้อสอบ ฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหา และคุณครูจะเก็บคะแนนนะคะ การเข้ามาทำแบบทดสอบในลิงก์ นักเรียนท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้ ไปทำแบบทดสอบนะคะในลิงก์สามารถไปทำได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรวบรวมลิงก์วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ส่งนะคะ ให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียน นักเรียนสามารถไปย้อนทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องคะแนนนะคะ แค่ขอให้เข้าไปทำแบบทดสอบ เข้ามาดูวิดีโอ เข้ามาเรียนบ้างนะคะ คุณครูก็ให้คะแนนแล้วนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องคะแนนการทำแบบทดสอบนะคะ ขอแค่เข้ามาทำนะคะ ครูก็จะติ๊กเช็คชื่อการเข้าเรียนให้นะคะ จากการทำแบบทดสอบ นักเรียนก็ ไปย้อนทำด้วยนะคะ เพราะบางคนไม่เข้าเรียนเลย ครูก็ไม่รู้จะเอาคะแนนเก็บมาให้จากไหนนะคะ เพราะฉะนั้น ครูช่วยนักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปทบทวนบทเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่องแม่เหล็กค่ะ จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ ในการทบทวนจากนั้นก็จะเป็นการสอบนะคะ แม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กคือวัตถุชนิดหนึ่งที่มีสมบัติดึงดูดโลหะบางชนิดได้นะคะ เราสามารถแบ่งชนิดของแม่เหล็กจากลักษณะการเกิดได้2ชนิดนะคะ ก็จะมีแม่เหล็กที่ได้จากธรรมชาตินะคะ เรียกว่าแมกนีไทต์นะคะ และก็แม่เหล็กที่มีการประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะพบได้ทั่วไปนะคะ จะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันนะคะ ถ้านักเรียนได้เรียนไปแล้วนักเรียนจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแม่เหล็กมีลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะจะมีแบบทรงสี่เหลี่ยมตัวยูอะไรประมาณนี้นะคะ คุณครู เอารูปใส่สไลด์ในลิงก์นะคะ ให้ดูไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนที่เราเรียนนะคะ หรือถ้าใครลืมหรือจำไม่ได้นักเรียนสามารถไปดูลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ ในลิงก์นี้แหละค่ะด้านบนนะคะ ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เพราะจะสอบแล้ว แม่เหล็กมี2ประเภทใช่ไหมคะ มีแม่เหล็กที่ได้จากธรรมชาติ แล้วก็แม่เหล็กที่มีการประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ แม่เหล็กนะคะจะสามารถ ดึงดูดวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กได้ใช่ไหมคะ คุณครูจะมีวิดีโอนะคะ ที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างการทดลองแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนได้เข้าไปดูกันหรือยังเอ่ยว่าเอาแม่เหล็กไปทดสอบ นะคะ กับ วัตถุชนิดต่างๆอันไหนที่เป็นสารแม่เหล็กก็จะสามารถดึงดูดกันได้อันไหนที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กก็จะไม่สามารถดึงดูดได้ใช่ไหมคะ โลหะนะคะส่วนมากจะเป็นโลหะเนาะที่เป็นสารแม่เหล็กนะคะก็จะเช่นพวกเหล็กอย่างนี้นะคะ ที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดกันได้เนาะ วัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กก็อย่างเช่นพวกไม้ต่างๆใช่ไหมคะไม้ดินสออย่างเงี้ยไม่สามารถดึงดูดได้หนังยาง อันนี้นะคะจะไม่ใช่สารแม่เหล็กเนาะเดี๋ยวเราไปดู แบบฝึกหัดกันเลยนะคะเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันค่ะวันนี้ไปดูสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 29 กันนะคะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน มาดูเลยค่ะโจทย์ให้เป็นภาพมาอีกแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนะคะ ดูภาพที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะจะมีทั้งหมด 6 ภาพนะคะ โดย นะคะเขาบอกว่าดูภาพแล้วขีดเครื่องหมายถูกต้องลงในวงกลมหน้าภาพสิ่งของที่แม่เหล็กดึงดูดได้ แม่เหล็กดึงดูดได้ส่วนมากก็จะเป็น พวกเหล็กใช่ไหมคะมาดูอันแรกลวดสลิงลวดสลิง นะคะแม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ใช่ไหมคะส่วนฟองน้ำแม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้นะคะนักเรียนลูกโป่งก็ไม่สามารถดึงดูดได้ค่ะ ฝาจีบนะคะฝา พวก ฝาเบียร์ฝา ขวดน้ำอัดลมต่างๆนะคะ ดังภาพนะคะ แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ค่ะจานชามที่เป็นแก้วแม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้นะคะต่อไปภาพที่6น็อตและสกรูนะคะอันนี้แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น ในภาพนะคะจะมีสารแม่เหล็กอยู่3ภาพใช่ไหมคะก็เป็นภาพที่1ภาพที่4และภาพที่6ใช่ไหมคะ มาดูกันเลยค่ะต่อไปนะคะไปดูโจทย์นะคะ ข้อที่1วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้และวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ มาดูแนวคำตอบค่ะ เขาบอกว่าวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้จะมีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบส่วนวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้ก็จะไม่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบอันนี้คือเฉลยนะคะง่ายๆเลยนะคะถ้าอันไหนมีสารแม่เหล็กอยู่แม่เหล็กก็สามารถดึงดูดได้แต่ถ้าวัตถุชิ้นไหนไม่มีสารแม่เหล็กแม่เหล็กก็จะไม่สามารถดึงดูดได้นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนคนใดตอบถูกแล้วนะคะไปในแนวทางเดียวกันกับที่เฉลยไม่ต้องลบแก้ใหม่นะคะต่อไปข้อที่2ค่ะยกตัวอย่างวัตถุในห้องเรียนที่แม่เหล็กดึงดูดได้มา3ชนิดนะคะในห้องเรียนตอนนี้เรากำลังปิดเรียนอยู่ใช่ไหมคะก็คือไม่สามารถมาทำการเรียนการสอนได้อย่างปกติเนื่องจาก สถานการณ์โควิดใช่ไหมคะให้เรียนจินตนาการไปตอนนักเรียนอยู่ป.2 ในห้องเรียนของนักเรียนแล้วก็เรียนคิดว่า วัตถุชิ้นไหนที่อยู่ในห้องเรียนแล้ว แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นะคะ ในตัวอย่างข้อเฉลยไม่ให้มีกรรไกรลวดเสียบกระดาษกล่องดินสอเหล็กนะคะนักเรียนใครที่ยกตัวอย่างนอกเหนือจากนี้ได้หมดนะคะไม่ต้องลบแก้นะคะไม่เป็นไรบางคนอาจจะตอบคัตเตอร์นะคะ บางคนอาจจะตอบมีดปอกผลไม้บางห้องคุณครูเขามีมีดมีอะไรอยู่ในห้องใช่ไหมคะ หรือ อย่างอื่นนะคะที่เป็นเหล็ก นะคะที่เป็นสารแม่เหล็กนะ ถ้าใครตอบนอกเหนือจากนี้ในห้องมีน็อตด้วยนะคะน็อตในทีวีใช่ไหมคะตรงชั้นวางทีวี โครงเหล็กนะคะ ที่ครอบทีวีในห้องเราอันนี้ก็ตอบได้ใช่ไหมลูก นะคะ ต่อไปข้อ3ยกตัวอย่างวัตถุในห้องเรียนที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้มา3ชนิดอันนี้ง่ายเลยโต๊ะเก้าอี้ นะคะ แปรงลบกระดานได้หมดนะคะชอล์ก ได้หมดเลยอันนี้ที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กนะคะ นักเรียนตอบมานอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ ใครที่ตอบถูกแล้วไม่ต้องลบแก้ใหม่นะคะนักเรียน ต่อไปไปดูแบบฝึกหัดหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้า31นะคะ เขาบอกว่าโจทย์กำหนดให้วาดลูกศร นะคะจากภาพแม่เหล็กไปยังภาพวัตถุที่ แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้นะคะ นักเรียนก็ดูตามนี้เลยนะคะ ขอโทษค่ะตะกี้ครูอ่านผิดหรือเปล่านะมาดูโจทย์ใหม่วาดลูกศร จากภาพแม่เหล็กไปยังภาพวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นะคะก็คือลากไปอันที่แม่เหล็กดึงดูดได้นะคะตามในภาพเลยจะมีช้อนนะคะส้อมมีด โจ้นะคะแล้วก็มีกระป๋องนะคะถูกต้องเลยนะคะใครตอบถูกแล้วไม่ต้องลบแก้ใหม่นะคะ ส่วนกระเบื้องไม่ได้มีสารแม่เหล็กแม่เหล็กก็ไม่สามารถดึงดูดได้นะคะหมวก ก็ไม่สามารถดึงดูดได้ ไม้บรรทัดที่เป็นพลาสติกก็ไม่สามารถดึงดูดได้ลูกฟุตบอลก็ไม่สามารถดึงดูดได้เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ2เขาบอกว่าบอกชื่อสิ่งของ หรือเครื่องใช้ในบ้านที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้มา5ชนิดนะคะใครตอบถูกแล้วไม่ต้องลบแก้ใหม่นะคะในเฉลยตอบมีมีดตะปูกรอนประตูตู้เย็นเครื่องซักผ้าใครจะตอบนอกเหนือจากนี้ก็ได้ค่ะถ้าเป็นที่สารแม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นะคะ ก็จบนะคะ2ข้อนะคะ ในหน้านี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วคุณครูก็เน้นย้ำนะคะเรื่องเข้าไปทำแบบทดสอบในลิงก์เพื่อเป็นคะแนนเก็บนะคะให้กับนักเรียนทุกคนนะคะคุณครูจะรวบรวมลิงก์ส่งผ่านคุณครูประจำชั้นนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะไปทบทวนเนื้อหาเพื่อที่จะใช้สอบนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการ สอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วไปเจอกันในคาบหน้านะคะคุณครูขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายนะคะให้ดีนะคะเพื่อที่จะสอบนะคะ เว้นระยะห่างสวมแมสนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ